รู้สึกมันจะลด มันจะลดความแรงของ launcher ลงนะเนี่ย
นี่ไงวะลดความแรง launcher
เออ เมื่อกี้เขายิงเข้าไปตรงขา มันไม่ มันยังไม่ตาย คือมันลด damage อะปกติ Advanced Setting ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์มันจะมีให้ปรับไงว่าไอ้แต่ละนัดเนี่ยจะให้ยิงออกมา damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปอ่านใน Advanced Setting ก็ได้
เฮ้ยโดนบุกแล้วว่ะ
เออรู้
เฮ้ยระวังระวัง
ระวังอยู่ อืม ด้านล่าง ก็คงยากหน่อย เดี๋ยวเราเราไป disarm ถ้าทำได้นะ
โดดโดดไม่น่าได้จริงๆไม่ได้หรอกจริงๆเห็นไหมบอกแล้วไง base loss fall back
ได้สองคน
ยังไงมันก็โดนอ่ะ
เอ่อ thank you <laughs> เพื่อนบังฆ่าตัวเองตายอีกแล้ว
เบื่อเนาะ
โอเค ได้สองคน ได้อีกสองคน อาร์ พี จี เกมนี้โอเคเลย